นี่นะคะคำแล้วค่ะนี่ เก็บใบมะกรูดเสร็จแล้วเด้อจากเจ็ดต้นนะคะ รอบนี้ได้แค่ หนึ่งกิโลนะคะร้านอาหารเอาตลอดนะจ๊ะนี่ร้านยิ้มสยามไทยฟู้ดนะคะใครมาก็แวะได้ค่ะรสคิเตียโน่นะคะ เอาผักสดๆจากสวนนะคะนี่ ตะไคร้ด้วยค่ะตะไคร้ก็เยอะค่ะสั่งไป มะละกออีกสิบกว่าโลนะจ๊ะอืม กีตาร์ก็ทยอยเก็บนะคะ มันจะไม่ทันนะคะพี่น้องอืมพรุ่งนี้ก็ต้องพาเด็กไป แข่งบอลนู่นนี่นั่นเนาะ งานกิจกรรมเด็กก็เยอะนะคะนี่อ่า โอเคค่ะขอบคุณหลายๆนะคะกีตาร์ไปหาอาหารให้ไก่ก่อน <laughs> โอเคค่ะ นี่นะคะมาถ่ายอาหารไก่นะคะกีตาร์มาตวงเอาข้าว อะไรนะเขาเรียกอะไร รำข้าวหรืออะไรข้าวโพดพวกอะไรบดเขาเรียกว่าหัวอาหารเนาะ ไก่เรามีอยู่จักตัวปะ หกตัวนะคะต้องสามร้อยห้าสิบกรัม สี่ร้อยไปเลยค่ะ ไม่เอาออกนี่ เราจะได้กินผักด้วยประมาณสามร้อยห้าสิบ ปิดใบนะคะ ขอนทำไว้เดี๋ยวหนูมากินนี่นะคะ เราจะไปให้ไก่นะจ๊ะ ไก่ของเราตอนเช้ากับตอน ตอนเช้ากับตอนเย็นต้องกิน หัวอาหารนะคะพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยวไปหาไก่ก่อนนี่นะคะอาหารไก่นะคะ หัวอาหารที่นี่ทำจากพวกเมล็ดบดข้าวโพดบดพวกข้าวโอ๊ตพวกอะไรนะจ๊ะ อ่าโปรตีน ไก่ต้องได้รับนะคะไม่ใช่ว่าให้กินแต่ผักแต่หญ้า เช้าเย็นต้องเป็นหัวอาหารนะคะสำคัญมากๆค่ะไข่ไก่นะคะ ถ้าไก่ธรรมดาไก่บ้านนะกินอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ออกเลี้ยงไข่ให้สมบูรณ์อืมแค่เป็นแม่พันธุ์ก็พอแล้ว เนื้อก็น้อยๆเนาะไก่บ้าน <laughs> กุ๊ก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 อันนี้เขาโตมากับอาหารแบบนี้นะคะวิ่งเร็วยิ่งกว่า สามจี นะคะกุ๊ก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  แปดกุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊ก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 นี่ค่ะพี่น้อง เป็นอาหารที่เขารู้จักนะคะดีมาก อาหาร เขาเป็นคนกับเข่าเนาะเขาเป็นถ้าใช่คนไทยก็ข้าวถ้าฝรั่งก็ขนมปังเนาะ <laughs> หูดีค่ะ สามตัวนั้นยังไม่เห็น เดี๋ยวไก่กลัว นี่นะคะเป็น สารอาหารจำเป็นสำหรับไก่ไข่นะคะ สามจี มาแล้วค่ะ สามจี นะคะพวกข้างหน้าสามตัวนี่ ห้าจี ปุ๊บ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 โอ้เหมือนได้เกินไกลจนเมื่อยนะคะพี่น้องบอกไป นี่นะคะให้อาหารเอ่อ อาหารโปรตีนสูงนะคะ เช้ากับเย็นนะคะเที่ยงเราให้ผักผลไม้นะคะกับหาหาหนอนให้ไก่นะคะอีกไม่นานเราก็จะเริ่ม ถ้าไก่คุ้นเราเราก็เริ่มเอาไก่ไปปลูกผักด้วยนะคะให้เขา กินหนอนที่เราเขี่ยขุดออกมาจากดินนะคะตอนนี้เขายัง ยังไม่คุ้นเคยกันมากนะคะกลัวเขาวิ่งหนี นะคะเดี๋ยววิ่งจับกันจ้าละวันนะคะ กุ๊ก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 เอาอีกสองตัวไม่มากินเหรอ ค่ะอีกสองตัวเป็นฟินกับย่าอยู่ค่ะกุ๊ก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  มือได้ก็เอิ่นแต่ไกลเนาะ ค่ะอีกสองตัว เห็น ต้องมากินกับเพื่อน เดี๋ยวไม่ทันไงเราให้จำกัดแล้วตอนนี้ ไม่ได้ให้เยอะเหมือนเดิม เอาเพื่อนเธอคือบ่มาแล้วบัด โอเคค่ะเดี๋ยวนี้ตัวนั้นก็สิมาแล้วล่ะค่ะเดี๋ยว เราต้องออกไปแล้วเขากลัวสงสัยตัวนั้น สีดำนะคะสงสัยจะเป็นประเภทไก่ป่าผสมมามัน เขาคือเขาไม่ค่อยให้คนอุ้มด้วยนะคะ พวกนั้นแต่สีน้ำตาลตัวหนึ่งนะคะชอบอยู่กับคนมากเลยอุ้มก็ได้ นะคะโอเคค่ะออกไปก่อนนะจ๊ะไก่สิตื่นจ้านี่นะคะซับบักฮุงนะคะพี่น้องดังเบบเบบเบบอยู่นะจ๊ะ นี่สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์แห่งชาติด้วยค่ะ เพราะว่าเด็กจะ เพิ่งมาจากแข่งฟุตบอลนะคะ กีตาร์มาก็แบบ เร็วๆนะคะมาเก็บมะเขือเทศลงไปเก็บมะละกอ ลูกที่ไซส์เล็กๆที่เราไม่ได้เอาไปขายนะคะ เอามาตำส้มบักหุ่งค่ะหลังจากเราตำแล้วมันก็มีเศษขยะอีกแล้วไปวานให้ไก่กินนะคะอืม อืม อืมฟ้าใส่จานหน่อยนะคะเนี่ย มะละกอส้มตำหน้าหนาวมันก็หดหน่อยนะคะตอนนี้กำลังหน้าร้อนค่ะทำลูกใหม่ใหญ่เริ่มเทิมเลยค่ะนี่พี่น้อง อืมอืม ต่อการนะคะความหิว นี่สปีดนะคะพี่น้อง ความหิวไม่เคยปราณีใครค่ะพี่น้อง หุงข้าวแล้วนะบางคัน ตอนนี้ต้องไปซักเสื้อผ้าด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไฟฟ้าฟรี ต้องรีบๆ นี่นะคะพี่น้องไปเก็บมาพร้อมกัน <laughs> อยู่ใต้ใต้ต้นมะละกอค่ะใหญ่ๆในนี้มีสี่เมล็ดนะคะ อวบค่ะ อันนี้สามเมล็ดข้างใน ถ้าลูก ถ้าลูกหลอดๆเล็กๆนี่จะมีหนึ่งถึงสองเมล็ดนะจ๊ะพี่น้องนี่ ยอดค่ะไปไว้ตะกร้าผลไม้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์นะคะ เปลือกมะละกอนะคะ กับเส้นนะคะ ก็จะเตรียมไปให้ไก่นะคะ ไม่รู้ว่าไก่จะกินไหม ลองค่ะ ลองมึงดู โอเค สับเรียบร้อย เอาไปย่างก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสวัสดีครับหรือยัง
ใช่จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรคะ
กินกินข้าว
กินข้าวครับ พูดให้มันมีหางเสียง
กินข้าวครับ
อืม มาม่ามาม่าเอาอะไรมาให้ทำไมเยอะจัง
โลเกตาหมูเยอะ
หมูอะไรหมูหมูอะไร
อ่ะ เยอะอาข้าว
ข้าวอ่ะลองตัดเองสิเอาก็จะเป็นเชฟไม่ใช่เหรอ ลองซิตัดได้ไหม
มันเป็นเพราะมันแข็ง
นั่นแหละ เอา เอาไปตัดก่อนเร็ว มาม่าใส่ซอสให้แล้วนี่ กอเคต้าของอะไรนี่
ของอันร้านของอัน
นี่นะคะหมู
แม่ของปากโจ
เอาส้มตำไหมมาม่าไปเอาส้มตำให้ก่อนนะ โอเคไหม เอาช้อนจักไปสิ เอาช้อนจิ้มไปแบบนี้ดิดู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 เอาค่ะเอาค่ะ
แต่มันแข็งก็จัดไม่ได้
นี่ไง นี่ไง
จนจัดไม่ได้มันแข็ง
เอากระต่ายไม่เป็นใช่ไหม
เป็นแต่มันแข็ง
อ่าป๊าป๊าจะกินส้มตำแล้ว <gasps> วิกเตอร์มาดูกอเกต้าก็มีลูก
ไม่ได้กิน
กินข้าวก่อนไหม มามากินข้าวเร็ว
ไม่
นี่นะคะนี่กระเป๋าสักหลากเลยนะคะพี่น้องเตรียมตัวออกไปโรงเรียน
เดี๋ยว
วันเสาร์นะจ๊ะ มามา โอ้ยจิวาดรูปอีหยังอีกเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวมาม่าจะอ่าป้าป้าจะกินเดี๋ยวมันอยู่ที่ไหน
อะไร
ให้ป้าป้า
ให้ป๊าป๊าเป็นส้มตำเนี่ยมามาเอามา
หนึ่งสองสาม
อือฮึ
อ่า
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะคะในการตำบักหุ่งของเราเป็นมาตรของการตำส้มตำนะคะนี่ มาขายตำส้มบักหุ่งนะคะรอบนี้ ก่อนที่จะลงไปสวนมะละกอนะคะเพราะว่าต้องไปเก็บ ให้ลูกค้านะคะต้องกินข้าวก่อนนะคะเพราะว่าตอนเช้าเราไม่ได้ว่างปลูกผัก มาแต่สนามฟุตบอลอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อเสาร์เลย นี่ค่ะตำบักหุ่งก่อนนะจ๊ะมาเบิ่งนะจ๊ะนี่ไปจังใด ครับ ครกเก่านะคะเมื่อกี้เพิ่งตำไปหนึ่งครกไม่เป็นไรเนาะ ตำส้มบักหุ่งนะคะ ต่อไปนี่บัด ใส่ลงไปนะคะ ตรวจจ้ะน้ำเยอะเนาะ ค่ะพี่น้องกินเสร็จแล้วนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะเอาอันนี้ไปให้ไก่นะคะ
วิกตอร์
มะเขือเทศเนาะกีต้าไม่เอาน้ำเผ็ดไปนะคะสงสารไก่
วิกตอร์
มะนาวก็ไม่เอานะคะ เอาแต่มะเขือเทศนะคะกับเส้นมะละกอเนาะที่มันกินง่าย รองนะจ๊ะ
อ่า
นี่นะคะเปลือกมะละกอด้วย เนาะ แล้วก็ อันนี้นี่น้ำปลาร้านัวๆนะคะไม่ได้ให้ไก่นะคะ เราจะคัดสรรนะคะพี่น้อง
ดีบาปู
สงสารไก่ค่ะ
บา ปูบา บาปู
เอาแต่เส้นกับมะเขือเทศเนาะ
ดีบา ดีอิดบาปู อิดบาปู
แล้วก็ข้าวที่เด็กกินเหลือนะคะพี่น้องลอง
บา
ปลาไก่ นี่ค่ะลองเบิ่งนะคะ ว่าจะกินไหม อันนี้มันเหมือน อาหารแบบแรงนะคะต้องหาอะไรซอฟๆลงอีกเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะกลัวไก่ กลัวไก่เราเผ็ดนะคะ นี่นะคะ พี่น้องด้วยความกลัวไก่เผ็ดนะคะ ไปได้ขนมปังหมดอายุมากนะคะ ฉีก <laughs> อย่างไก่เผ็ด เดี๋ยวไก่จะท้องลำไส้ไม่ดีนะคะ เราต้องทำเอาดีๆนะจ๊ะ นี่แต่ละมือแต่ละเวทนะคะ อืม อืม นะคะ ลองมือนะคะ จะกินไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นช่วยกันเด้อพี่น้องปองไป เอามะนาวออกนะคะ เดี๋ยวไก่จะกินแล้วมันจะกัดไม่เข้า จะค่อยตอดกินเนาะ จะ <laughs> จะไปให้อาหารไก่เอาไปสวัสดีครับไป
สวัสดีครับ
ไปเราจะไปให้อาหารไก่นะคะ อ่าวิกเตอร์ทำไมได้ใส่ชุดกีฬาลูก เพราะว่าอะไรนี่ค่ะ คอกไก่ในฝันของเรา
ว่าใช่
<laughs> ว่าใช่ ไปแข่งบอลมานะคะ นี่ เอา ลูกน้องทำอะไรเข้าไปแล้วเหรอ อ้าวไก่มาเรียกไก่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่นะคะตอนเที่ยงของเรา เล็กน้อยยุดนะคะมื้อนี้พามาสำรวจคอกไก่นะคะ อืม
ไม่กินอันนี้
เอาเอาอันนี้ออกเอาเอาตัวนั้นออก เอากระมังนี้ออก
อันนั้น
เออ ตอนเที่ยงให้ไม่ได้ลูกหนูเอาไปไว้ข้างนอกไว้ข้างนอก ให้เขากินอันนี้ ให้เขาฝึกกินผัก เอาไว้ข้างนอกนี่เอาไว้นี่ไป อืมวางไว้ อืม ไปพีเตอร์เอาไปให้เขาเรียกเขามา
ปุ๊บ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  Vení, tuk, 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 tuk.
เออลูกน้องไก่ยาน
Vete, vete. ¿Por qué? Porque sí. Tuk, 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 tuk.
มาตอกตึกอะไรมานี่ มามามาพามาที่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวกินมานอกไก่หอยเมืองส่ง จะได้กินไหมวะ เอาไหมหาวิธีก่อนนะเจ้านี่ มีข้าวนะคะ มีมะเขือเทศ มีอะไรหลายอย่างนะคะ หนูจะเข้ามาดูไหมลูก ไก่กำลังดูนะคะ ว่าเป็นอะไรอีกแล้ว
No para qué.
เดี๋ยวลองเทป่ะ เผื่อกินง่าย ลองสูตรใหม่นะคะ ลองเทดู
¿Cuál agua?
ให้เขาเขี่ย จะกินไหม มีเมล็ดข้าว มาดู มาดู มีเมล็ดข้าวด้วย ไปเข้าไป เอากระมังออกดิ
เขากินแล้ว
นี่นะคะ อะไรล่ะ ออสการ์ยังไม่สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ
เออออสการ์มาทำอะไรคะวันนี้วันหยุด ตอนไหนจะช่วยมาม่าปลูกแตงกวา ไปตรวจอะไรน่ะ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ มาดูไก่ ไก่กำลังจะกินนะคะนี่
อาม่าจะไงจะไข่เซล
ฮะ
ไข่
ไข่ไก่
ใช่
ตอนที่มันพร้อมลูกตอนที่ตัวเขาโตมากๆเขาเป็นสาว เราก็อยากเห็นไก่เป็นสาวไหม
แต่อยากว่า
ไปเข้าไปเข้าไปไปนั่ง
แต่เขามีกี่ขวบ
เอาอีกล่ะถามเรื่องขวบอีกล่ะ
มีกี่ขวบ
ตอนนี้เขามีหนึ่งขวบมั้ง ไม่ถึงหรอกหก
ไม่
ตอนนี้เขามีอ่า ระวังเหยียบ สามเดือนมั้งไม่รู้มาม่าไม่ได้ถามคนขาย
แต่มันมีกี่ขวบ
แป๊บนึง เห็นไหมเหยียบ อืม ไก่บหูจักเคลียร์แล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย เขาต้องฝึกกินข้าวนะคะนี่อันนั้นเป็นข้าวเม็ดข้าวอะไรเนาะอืม
เกาหลี
อืม อ่ะกำลังฝึกกินเข่านะคะ นี่ค่ะขนมปัง เขาเหยียบเล่น นี่นะคะไก่ของเราฝึกกินส้มตำนะคะพี่น้อง อืม พวกส้มตำพวกเศษยังกะ ได้มาจากคำแนะนำใต้คอมเมนต์อีกนะคะ กรุณาคอมเมนต์ไว้เยอะนะคะทำหมดทุกอย่างนะคะตามคอมเมนต์ <laughs> นี่นะคะเด็กของเราก็ happy มากเลยค่ะตอนนี้ happy ไหมโอเค
ใช่
happy กี่เปอร์เซ็นต์ นับสิกี่เปอร์เซ็นต์ happy กี่เปอร์เซ็นต์ลูก เขียนอย่างนอกบานเนี่ย
One million thousand infinity.
โล ตอนเที่ยงนะคะห่อนค่ะห่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็นไหมเขากินอยู่นะ อืม มาจอบไก่จอบกานะคะ
Víctor,
ก่อนที่จะไปเก็บมะละกอนะคะพี่น้อง
¿cuál es el número? Ah, ¿cuál es el último número?
มะละกอสิบห้าโลนะจ๊ะสิบห้าโลจ้ะจะเก็บส่งร้านอาหาร
No, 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 nunca se acaba.
อืม นี่นะคะมาเฝ้าไก่ก่อนนะคะบำบัดก่อน
No. Álvaro, dijo Álvaro.
ไหนตัวไหนตัวใหญ่ที่สุด หื
Que nunca se acaba.
ออก้าชอบตัวไหน ชอบตัวไหน
อันนี้มันนั่งอยู่ด้านนู้น
เพราะว่าอะไร
อ๋อ
ตัวสีเทานั่นเหรอ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นยังไงมันสวยเหรอ
ใช่
โอ้ก็ชอบตัวสวย ตัวนั้นมันใกล้จะไข่แล้วลูก
อันไหน
อืมตัวสีเทา
อันที่โอกา อันที่โอกาชอบ
เออมันตัวใหญ่
เขาทำ ขี้ของปลาโลมา
ว่าไปทัวทีบอีกละ
กินปีก
กินพริกอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่เผ็ดเหรอ
ออกเร็ว เขาหนัก
หนักอะไรล่ะ
อันไก่กันเที่ยวกันเรือกันเที่ยวกันชอบ
ไอ้ที่เขาเขา เขาหนักตัวเอง
ใช่เป็นฟ้าปัจจุบันสีมารุน
อ่า ไอซีมาลอนตัวเล็กๆกันเหรอ
อ่ะ ไม่ใหญ่กว่า
นี่นะคะไก่ฝึกกินนะจ๊ะ
ไอ้ su hermano. Mamá.
อืม
อ่ะ เขาชอบอันไหนที่สุด
มาชอบสีขาว
เพราะที่เขาชื่อมันกรอบมันไม่แต่
อืม อืม
จนไก่อันสีดำ
แล้วทำไมเขากลัว
มาอันสีเทาเดียวกับสีดำ
ก็แบบนี้ไก่กินตำบักฮุงนะจ๊ะตามคำแนะนำจ้ะฮะ
มา อันอันสองสีอาเทาอาจนอาจจะใหญ่ จนจะมีไข่
อือฮึ
อ่า เขาอ่ามันจะอ่ารู้เร็วอยู่กับคน
อืม
ออยเคี้ยวอ่าไม่จบอยู่กับคน
ถ้าตัวไหนมัน
ทำไมอ่ะ มาม่าทำไมไก่อ่ะกลัวคน
โอ้ยถามไปอีกละ
ทำไมมา
ไก่เขาเป็นสัตว์ลูกเขาก็กลัวคนเป็นเรื่องปกติ
มันเราอ่าอ่ากลัวเวลา
ใช่เหมือนเรากลัวผีนั่นแหละ นี่นะคะไก่กับกินดีนะคะกินเข่านะคะ
มอนสเตอร์
แต่เขาเคลียร์นี่แหละจ้ะมันแดดมัน
มา อามาแต่ผีมันมีเคยเคยมี
นี่แล้ว ไม่มีหรอกไม่มีผี
ที่ทำไม
เดี๋ยวโอเคกีตาร์จะไปเตรียมตัวเก็บมะละกอนะคะเอาเด็กขึ้นไปส่งเรียนภาษารัสเซียก่อนจ้า
มาม่ามันเคยมีผีมาม่า มาม่ามัน
จะขึ้นจักรยานกลับบ้านนะคะคนหนึ่งเหนื่อยนะคะเลี้ยงไก่มาเหนื่อยแล้วต้องขึ้นจักรยานเหยียบเออ คือแนวใดเบิ่งเบิ่ง <laughs> มันจะขึ้นอันเดียวกันเหยียบเหยียบข้างๆหมาม่าจะบอก
ไง
เหยียบตรงนี้เอาก็เอาขาเหยียบตรงนี้เออแล้วก็จับจับอ่าไหล่ของวิกเตอร์
อ่า
จับไหล่เออ
Sí, también en este Oscar.
ด้านนั้นเหมือนกัน
Oscar.
บังคับสิเขาริวรถนะครับพี่น้อง เหยียบเหมือนกันด้านข้าง เอาไม่เอาแล้วเหรอมีแรงกลับบ้านหรือยังนี่
Oscar. Así no,
ไม่เป็นไรหรอกน้องน้องเดินได้แล้วลูก น้องไม่เหนื่อยแล้ว ไม่เป็นไรไปแล้วบันพี่น้องเอ้ยคุณ
Ah, ¿tú no quieres?
ไปแล้วนะคะ ไปกลับบ้าน อืม อืม